ถ้าจะมองหาเครื่องชงกาแฟหนึ่งหัวชง แล้วเป็น Rotary Pump ในยุคสมัยนี้คงจะมีให้เห็นกันเยอะ แต่ถ้าอยากได้เครื่องชงกาแฟที่ไว้ใจได้ในคุณภาพ ขอแนะนำ ROCKET MOZZAFIATO R Fast จากอิตาลี Mozzafiato แปลว่า น่าทึ่ง น่าหลงใหล ROCKET MOZZAFIATO R Fast จึงเป็นเครื่องชงกาแฟที่มีดีไซน์น่าหลงใหลและล้ำสมัย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถ Volvo Station Wagon ยุค แปดสิบ และรถออฟโรดอย่าง Land Rover Defender และ Toyota Land Cruiser มาดูสเปคของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นระบบ Heat Exchange และควบคุมความร้อนด้วย PID มีเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำคงเหลือในถัง มีปุ่มไว้ปรับค่าต่างๆ ใต้ถาดน้ำ หนึ่ง หัวชง หนึ่ง คันโยก หนึ่ง ก้าน steam หนึ่ง ท่อน้ำร้อน โดยก้าน steam กับท่อน้ำร้อนใช้การหมุนเปิดปิด เกจวัดแรงดันมี สอง เกจใช้วัดแรงดัน steam และแรงดันการสกัด เครื่องชงกาแฟเครื่องนี้มีขนาด สามร้อยสิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคูณสี่ร้อยเก้ามิลลิเมตร มีน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัม ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แท็งก์ใส่น้ำขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ปั๊มน้ำเป็นแบบ Rotary Pump โดยเครื่องนี้สามารถเลือกได้ว่าจะต่อน้ำตรงหรือใช้แท็งก์ใส่น้ำ พามาดูฟีเจอร์ต่างๆของเครื่องรุ่นนี้กัน เครื่องนี้มีโหมดประหยัดพลังงาน สามารถปรับอุณหภูมิหม้อต้มได้ ความไวในการตรวจจับระดับน้ำในถัง ความสว่างของไฟ โอ แอล อี ดี ปรับได้ สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจอ โอ แอล อี ดี แสดง shot timer อุณหภูมิ และแจ้งเตือนต่างๆ มีไฟแสดงสถานะการใช้งาน โดยมีไฟ หก สีบอกค่าสถานะต่างๆ ดังนี้ครับ สีขาว เครื่องพร้อมใช้งาน สีน้ำเงิน หมายถึงเครื่องกำลังทำความร้อน สีเขียว เข้าสู่โหมด standby สีม่วง เตือนน้ำหมด สีเหลือง ชงกาแฟนานเกินกำหนด บดกาแฟละเอียดเกินไป สีแดง ระบบเครื่องชงอาจมีปัญหา โดยเครื่องนี้หัวชงร้อนเร็วมากๆ หลังเปิดเครื่องสามารถชงได้ภายใน สิบสอง นาที เดี๋ยวผมจะลองใช้งานเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้กันนะครับ ทดสอบการสกัดช็อตการ steam นมกันนะครับ หลังจากได้ลองชงเครื่องชงกาแฟ ROCKET MOZZAFIATO R Fast แล้วบอกได้เลยว่าทำได้ดีจริงๆ ทั้งเรื่องการสกัดช็อต การ steam นม ความเสถียรในการทำความร้อน และฟังก์ชันต่างๆที่ให้มา และการปรับตั้งค่าที่ง่าย ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ Cafe at Home by On This Day.